ฮะ อะไรนะ
แกหนีฉันไม่พ้นหรอกซา
นักบินอวกาศหน้าโง่
ว้าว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 ฮะทำอะไรของแกเนี่ยคอมพิวเตอร์
ขออภัยหนุ่มนักบิน
อ๋อมีเรื่องอะไรอีกล่ะคอมพิวเตอร์แกกำลังปล่อยเขาหนี
เฮ้ย ลองไปถามหัวหน้าคุณสิ
นายยังไปไม่ได้เพราะว่าภารกิจของนายบนดาวอังคารยังไม่จบหนุ่มนักบิน
ถามจริงนี่ท่านตั้งโปรแกรมเพื่อเข้าควบคุมยานผมเนี่ยนะ
เบื้องบนเป็นคนทำฮะชิวหน่อยเป้าหมายของภารกิจนายบนดาวอังคารไม่ได้ยากขนาดนั้นนายแค่ต้องหาวิธีปรับสภาพดาวเคราะห์ทั้งดวง
เดี๋ยวเนี่ยนะเรียกไม่ยาก
ฉันรู้นายเข้าใจทำภารกิจให้เสร็จนายจะได้ออกจากดาวอังคารแล้วไปทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
แต่ท่านแบบนั้นมันจะสายเกินไปนะสำหรับเอ่อเยี่ยม
หนุ่มนักบิน นายคือชาวโลกที่อยู่บนตัวฉันมาตลอดเหรอเนี่ย
เฮ้ดาวอังคารนายเห็นยานลำอื่นบินออกจากวงโคจรนายไหม
ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ดีใจนะที่นายไม่ตกใจเรื่องพวกเราอีกแล้วนะ ตอนนี้นายเริ่มคุ้นชินกับดาวเคราะห์พูดได้แล้วใช่ไหม
ถึงตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรแล้ว
ฉันนับเป็นการพัฒนาแล้วกัน แล้วนายมีเรื่องอะไรเหรอ
ฉันจะต้องเอ่อ
ว่าไง
ปรับสภาพนายและพวกชาวโลกจะได้ไปอยู่บนตัวนาย
อ่าถามจริงดิพวก นายมานี่เพราะอยากเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นหลุมหลบภัยของนายแล้วทำลายฉันเหมือนที่นายทำลายโลกงั้นเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ยมันเป็นสมมติฐานดาวอังคารดาวอังคารฟังฉันหน่อยเฮ้ยทำไมเราไม่ลองใจเย็นแล้วดาวอังคารไม่เอาน
ไม่ล่ะขอบคุณ
ฉันฟังมาพอแล้ว
ะ
เฮ้ยแล้วนี่นายหนุ่มนักบิน เรายังคุยกันไม่จบนะหนุ่มนักบิน
อ่าเยี่ยมทีนี้ดาวเคราะห์ที่ฉันอยู่เกลียดฉันแล้วนี่เธอช่วยรอเราคุยกันเสร็จไม่ได้เหรอ
ไม่
โอเค เราจะต้องปรับสภาพดาวอังคารเพื่อที่จะออกจากดาวดวงนี้แล้วตามหาซา
ทำไมคุณถึงอยากตามหาซา
เพราะเขาเป็นหุ่นชั่วที่อาละวาดไปทั่วระบบสุริยะไง แต่เรื่องนั้นเอาไว้เคลียร์ทีหลังแล้วกันคอมพิวเตอร์ช่วยสรุปเรื่องปรับสภาพให้ที
การปรับสภาพคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์เพื่อให้ใกล้เคียงกับโลก
ซึ่งก็คือ
เป็นการสร้างระบบนิเวศแบบพึ่งพาตนเอง พร้อมกับชั้นบรรยากาศสำหรับหายใจ น้ำในรูปของเหลว สภาพอากาศที่เสถียรเหนือสิ่งอื่นใด
เออแล้วฉันกำลังรีบทีนี้หัวหน้าดันให้งานที่กินเวลานานเป็นชั่วโคตรกว่าจะเสร็จ
อาจจะน้อยกว่าถ้าเรามีเลเซอร์
เลเซอร์เหรอ
ไงหนุ่มนักบินหวังว่านายจะมีข่าวดีนะ
เฮ้ยตัวแทนของรัสซาตอนนี้ได้เจอน้ำมันอวกาศบ้างหรือยัง
โอ้คุณอเมริกา เอ่อฟังนะเรายังไม่ได้
ฉันรู้ตัวนะว่าตอนนี้มีคนหลอกฉันฉันออกงบภารกิจนี้โอเคไม่ว่านายจะทำอะไรต้องไม่สำคัญไปกว่าการหาไอ้เจ้าน้ำมันอวกาศเวรนั่นมาให้ฉัน
หนุ่มนักบินฟังนะตอนนี้เราไม่ว่าง
ผมอยากได้เลเซอร์ยักษ์เปลี่ยนแปลงสภาพดาวอังคาร
ไงนะ
บนดาวอังคารมีลำธารแช่แข็งและออกซิเจนมหาศาลในรูปแบบแร่ธาตุถ้าเกิดเราละลายพื้นผิวด้วยเลเซอร์ที่ทรงพลังจะสามารถปล่อยน้ำและออกซิเจนจากนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนโลก
ฉันมีคำถามข้อเดียวให้นายไอ้หนุ่ม
นี่ใครเนี่ยโอ้าเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
มันมีน้ำมันใต้ผิวดาวอังคารไหม
เอ่อมีมั้ง
แจ๋วเดี๋ยวคนของฉันติดต่อไปนะ
ท่านนั่นอะไรอ่ะ
ฉันคิดว่าบางทีเราอาจจะได้สร้างเดสตาร์ไม่รู้สิ
ถ่ายสิว่าใครคือชาวโลกปริศนาบนพื้นผิวฉัน
ใครล่ะ บอลอาร์มสตรองเหรอ นี่เขากลับมาได้ด้วยเหรอ
ไม่หนุ่มนักบิน
โอ้สงสัยอยู่เลยว่าเขาหายไปไหน
แล้วดูนี่เขาอยากจะแปลงสภาพฉัน โลก นายเป็นอะไรไหม
หนุ่มนักบินออกมาจากอีกรูนั่นเดี๋ยวนี้ ฉันอยากให้เป็นฝีมือชาวโลกของฉันแต่ไม่ใช่นาย
เฮ้ยฉันก็ชาวโลกนะและนี่งานฉัน
อย่ามาพูดไร้สาระนะคราวนี้อะไรอีกอยากจะใช้งานฉันและทิ้งฉันไปหาคนอื่นเหรอฉันไม่ใช่แฟนสมัยม.ปลายของนายนะ
แฟนสมัยม.ปลายตอนนี้เป็นเมียฉัน
ไปบอกเบื้องบนของนายให้หยุดเรื่องนี้และทำดีกับฉันหน่อยไม่งั้นฉันคลั่งแน่คุ้มคลั่ง
ผมไม่เคยรู้สึกเลยจนตอนนี้ว่าโลกไม่ปลอดภัยสักนิด
ที่จริงแล้วคุณผิด ลองนึกภาพตัวเองมีมนุษย์พันล้านคนที่ทั้งดีและทั้งร้ายเดินอยู่บนตัวคุณสิ ความรักที่ไร้ซึ่งข้อแม้ที่มีให้คุณ เขาแทบจะไม่เหลือไว้มอบให้ใครอื่นด้วยซ้ำ
แต่เราดันอยู่นี่พยายามแปลงสภาพดาวอังคาร
คุณได้ทบทวนภารกิจอีกครั้งหรือยัง
ฉันมีทางเลือกซะที่ไหนเธอไม่ยอมให้ฉันออกจากดาวนี่ด้วยซ้ำ
เฮ้ยหนุ่มนักบินฉันมีเงินแล้วบอกสิเลเซอร์นี่สร้างยังไง
โอเคก่อนอื่นเราต้องมีกระจกหลายบานหันหาดวงอาทิตย์
หลายบานเท่ากับ
เลเซอร์ยักษ์ไม่กี่แสนตัวรอบๆชั้นบรรยากาศดาวอังคาร
<laughs> อย่างเจ๋งโอเคไงต่อ
ต้องวางกระจกพวกนั้นในอวกาศหันหาดวงอาทิตย์แล้วเล็งมันไปที่ดาวเทียมซึ่งจะดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์
ที่ดาวเทียมเหรอไม่ใช่ว่าต้องเล็งไปใส่ดาวอังคารเหรอ
ไม่ เราต้องการรวมพลังงานเข้มข้นเป็นเลเซอร์เส้นเดียวที่จะละลายดาวอังคาร
อ๋อ ก็คือเราต้องทำลายดาวเคราะห์เพื่อจะไปอยู่บนดาวเคราะห์แล้วก็ทำลายดาวเคราะห์อีกที วงจรชีวิตอีหนู
นั่น dark มากท่าน
ขอบใจยังไงก็ตามต้องใช้อะไรเดี๋ยวฉันหามาให้เจอปืน
เรากำลังไปได้สวยเลยคุณอเมริกา เลเซอร์อวกาศของเราใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
เยี่ยมอัปเดตมาเรื่อยๆนะแล้วเออเฮ้ยไอ้เจ้าเลเซอร์นั่นนะใช้ทำอย่างอื่นได้มะ
ท่านผมไม่แนะนำให้ใช้มันเป็นอาวุธสงครามนะครับ
แต่เขาอยากอ่ะ
เขานี่เดาใจง่ายจริงๆ
บอกฉันหน่อยสิโซเจอร์เนอร์ นายอยากจะทำลายดาวอังคาร แล้วไปอยู่บนนั้นไหม
ไม่ฉันเป็นหุ่นยนต์
ก็แง่ละ พวกมนุษย์จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของจักรวาลเพื่อให้รองรับสิ่งที่พวกมันต้องการ ก็เพราะว่าพวกมันอ่อนแอ ช่างมันเถอะ ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องจัดการ
ยังมีหุ่นอีกข้างล่างบนดาวอังคาร
เดี๋ยวไงนะ งั้นเราก็ต้องช่วยให้มากกว่านี้
ถูกต้องเลย
งั้นฉันก็ต้องหยุดพวกนั้นเดี๋ยวนี้ ดูเหมือนเจ้าพวกมนุษย์จะติดตั้ง เอ ไอ ที่สามารถใช้ควบคุมกองทัพหุ่นยนต์ คลาสสิก หยุดนะฉันไม่อยากทำร้ายนาย ระบบเสียหายจะต้องรีบูต
โอเคใกล้เสร็จแล้วฉันว่าได้เวลาออกจากดาวนี่แล้วเนอะคอมพิวเตอร์
ใช่เว้นแต่คุณอยากถูกละลายโดยเลเซอร์
ไม่ ฉันแค่รู้สึกแย่กับดาวอังคาร เขาดูไม่ค่อยอยากจะกลายเป็นบ้านของชาวโลกสักเท่าไหร่
หนุ่มนักบิน ภารกิจนี้คือโอกาสที่คุณจะได้ออกไป อย่าลืมซะล่ะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ฉันตรวจพบอากาศยานไม่ทราบชื่อเข้ามาในชั้นบรรยากาศ
เดี๋ยว ยู เอฟ โอ เหรอ แบบพวกเอเลี่ยนเหรอ
เดี๋ยวก่อน ไม่ ฉันระบุตัวได้แล้ว มันคือซา
ซาเหรอ กลับมาแล้วสินะ
หนุ่มนักบิน ภารกิจปัจจุบันคือสิ่งสำคัญที่สุด
ขอเวลาแค่ไม่กี่นาทีพอ ฝากเธอจับตาดูไว้ก่อนเดี๋ยวฉันกลับมา
หนุ่มนักบิน
เอออะไร พวกนายคือหุ่นดาวอังคารที่เหลือเหรอ ว้าว ดูท่าฉันจะโชคดี ฉันมีชื่อว่าซา เครื่องมือแทนที่นักบินอวกาศ พวกนายคือ
Spirit Opportunity
Curiosity
Perseverance ยินดีที่ได้เจอ ฟังนะ ดาวดวงนี้ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นที่รกร้าง มากับฉัน แล้วเราจะรอดไปจากที่นี่กัน
ฟ้า
เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้สิ
นายกำลังรวบรวมกำลังพลให้กองทัพตัวเองสินะ
ผมกำลังช่วยพวกเขาจากเลเซอร์อวกาศที่คุณสร้างขึ้นมาบนหัวของพวกเราเนี่ย
อ้าวใช่ใช่ พูดถึงไอ้นั่น
คุณมีอะไรจะใช้พูดแก้ตัวไหมคุณนักบินอวกาศ
คือถ้าเกิดเราละลายพื้นผิวดาวอังคารเราจะปลดปล่อยออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ได้
แล้ว
แล้วก้อนเมฆก็จะก่อตัวและฝนก็จะตกไปทั่วทั้งดาวเคราะห์เดี๋ยวทำไมฉันต้องอธิบายเรื่องนี้ให้นายเนี่ย
มนุษย์อย่างพวกคุณทำลายทุกๆอย่างแล้วอ้างด้วยความจำเป็นเพื่อที่จะอยู่รอด
ไม่เราไม่ได้จะทำลายดาวทิ้ง
คุณกำลังทำลายดาวดวงนี้อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ทั้งหมดแต่พอทุกคนย้ายมามันจะเกิดขึ้น
หยุดใส่ร้ายป้ายสีว่ามนุษยชาติเป็นภัยระดับจักรวาลนะโอเค
งั้นบอกผมสิคุณนักบินอวกาศ ว่าคุณมั่นใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอว่าตอนนี้มนุษย์พร้อมจะยึดครองดาวดวงอื่นแล้ว
ก็เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ผมไม่สนใจเรื่องเทคโนโลยีผมสนเรื่องพวกคุณในฐานะสปีชีส์หนึ่ง คุณค้นพบวิธีฟื้นฟูพลังงานอย่างสมบูรณ์เพื่อที่จะได้ไม่สร้างขยะขึ้นอีกหรือยังมนุษยชาติพร้อมแล้วหรือยัง
ฉันไม่รู้ ฉันคิดว่าฉันไม่ใช่คนที่จะตัดสินเรื่องนี้
คุณเป็นคนเดียวในนี้ที่สามารถทำได้
หมายความว่าไง
ก็เพราะว่าเลเซอร์บนอวกาศนั้นมีปัญญาประดิษฐ์ที่ควบคุมพวกหุ่นยนต์อยู่ผมพยายามเข้าถึงมันแต่ว่าผมถูกพวกมันรุมโดยกองทัพหุ่นยนต์และพวกนั้นก็ระบุว่าผมเป็นภัย
แล้วเรื่องนั้นเกี่ยวอะไรกับฉัน
คุณเป็นผู้ดูแลภารกิจนี้แสดงว่าคุณมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ
เดี๋ยวนี่นายหมายความว่า
ผมอยากให้คุณเข้าไปที่เลเซอร์อวกาศแล้วปิดการทำงานของปัญญาประดิษฐ์ นี่เป็นทางเดียวที่เราจะสามารถหยุดมันได้
ฉฉฉันขอเวลาคิด
คิดให้ไวล่ะเวลาใกล้หมดแล้ว
นี่คือหนุ่มนักบิน ผมอยากจะขอ
หนุ่มนักบินหายไปไหนมาพวกเราโทรหานายแทบตายขนาดคอมพิวเตอร์บนยานยังถามหานายเลย
ก็คือว่าติดเรื่องหนึ่งอยู่ท่านครับคือเรา
แม้ดีจังนั้นที่นายยังไม่ตายยังไงก็ตามเลเซอร์สร้างเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไงนะ
ใช่ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะพูดงี้แต่ทำดีมากหนุ่มนักบิน ทีนี้โดดขึ้นยานแล้วออกจากดาวซะจากนี้มันจะร้อนแล้ว
รอรอเดี๋ยวครับท่านท่านท่าน โอ้ไม่
มันเริ่มแล้ว
โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ชาวโลก
เดี๋ยวพวกเขาสร้างผลงานงั้นเหรอ
ใช่ผลงานชิ้นใหญ่เลยละโอ้ย
โอ้แย่มากหนุ่มนักบินแย่มากแย่มากแย่มากหนุ่มนักบิน
จะทำตอนนี้หรือไม่ทำคุณนักบินอวกาศ
โอเคถามสิฉันรู้ว่านายอยาก
โอเคโอเคมันรู้สึกยังไงเหรอการที่มีเลเซอร์อวกาศมาละลายพื้นผิวน่ะ
ไม่รู้สิ มันน่ารำคาญแล้วก็ช้าด้วย
ใช่เดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดนะฉันไม่อยากให้พวกชาวโลกทำแบบนี้แต่มันก็พูดยากนะ
เฮ้ยบางทีมันคงเท่ถ้าดูใกล้ๆนะ
หนุ่มนักบินหายไปไหน เขาควรจะอยู่ที่นี่สิ พวกเราต้องออกจากดาวนี่ เดี๋ยว ฉันตรวจพบบางอย่าง นั่นยานอวกาศของซา แล้วก็หนุ่มนักบิน เขาอยู่ในยานลำนั้น เขาจะทำอะไรกัน คุณจะไม่ได้หนีไปไหน
เฮ้เฮ้ไงหนุ่มรัสซาเลเซอร์อวกาศไปถึงไหนแล้วล่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับคุณอเมริกาเราเพิ่งจะสั่งคำสั่งล่าสุดไปเอง
โอ้โหฟังดูดีเลยทุกๆคนตื่นเต้นเรื่องนี้มาก <laughs> อ่าแค่ถามเพื่อเอาชัวร์นะเอิมมันไม่มีโอกาสจะผิดพลาดใช่ไหม
ไม่ครับผ่านฉลุยหนุ่มนักบินได้ตามสั่งเสมอผมสัญญา
นะ นี่พพวกหุ่น ฉันไม่เข้าใจที่พวกนายจะสื่อ
เขาพูดว่าเฮ้
ล่าสุดที่ฉันอ่านข่าวเขาบอกว่ามีแค่หุ่น Curiosity กับ Perseverance ที่ยังทำงานอยู่ทำไมพวกนี้ยัง
หุ่นยนต์พวกนั้นมีความยืดหยุ่นคุณนักบินอวกาศ ขอบอกให้ทราบไว้
มนุษย์เองก็ยืดหยุ่นเหมือนกัน
แน่นอน
จริงๆนะ
ฟังนะคุณเองก็คงไม่อยากจะอยู่ที่นี่ และพวกเราก็ไม่อยากให้คุณอยู่ เพราะงั้นมาเข้าเรื่องกันดีกว่าดีไหม
เฮ้ย แผนว่าไง
คุณต้องออกจากยานและลอยตรงไปที่เลเซอร์อวกาศ ถ้าหากว่าผมคิดถูกพวกหุ่นยนต์จะไม่โจมตีใส่คุณแล้วหลังจากนั้นคุณก็จะสามารถ
เดี๋ยวก่อนถ้านายคิดถูกเหรอแสดงว่าฉันมีโอกาสโดนพวกหุ่นไล่บี้ได้นะสิ
ขอบอกว่าแปดสิบต่อยี่สิบ
แปดสิบต่อยี่สิบในโอกาสที่เราจะรอดหรือว่า
หยุดกังวลเรื่องจะรอดหรือเปล่าได้แล้วชาวโลก พอคุณไปถึงเลเซอร์ ก็ให้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อปิดเสาสัญญาณ ทีนี้ก็น่าจะสามารถหยุดการควบคุมของพวกหุ่นยนต์และทำให้ผมเข้าไปทำลายเครื่องจักร มีคำถามไหม
ฉันเชื่อใจนายได้ไหมซา
เรามีเป้าหมายเดียวกันคุณนักบินอวกาศนั่นแหละที่สำคัญ
งั้นเรามาเริ่มกัน ในนี้จะเป็นสุญญากาศไปแป๊บหนึ่งเพราะงั้นพวกนายควร จริงด้วย ไม่มีอะไรน่าดูแค่นักบินอวกาศหน้าซื่อมาทำงานแค่นั้นแหละ
หยุด
ดูเหมือนว่าจะเป็นหุ่นยนต์นะมีอะไรเหรอ
นี่คือเขตพื้นที่หวงห้าม กรุณากลับไปที่ยาน
แต่ฉันมันผู้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้ฉฉันมีสิทธินะ
ท่าน นี่คือมาตรการความปลอดภัย กรุณาตามผมมา
เดี๋ยวเอ่อศูนย์หารหนึ่งได้เท่าไหร่
ศูนย์
เอ้าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องไปทางอื่นสิแล้วหนึ่งหารศูนย์ล่ะ
เอ่อ
เจ้านักบินอวกาศพูดว่าอะไร
เฮ้เฮ้ไม่มีอะไรฉันว่าพวกนายต้องไปอัปเกรดระบบคำนวณใหม่แล้วล่ะ
สาฉันไม่คิดว่าฉันจะเข้าใจไอ้ที่ทำอยู่นะ
หยุดทำตัวไร้ประโยชน์คุณนักบินอวกาศ นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เครื่องจรวด
อ๋อไม่อยู่แล้วนี่ก็แค่วิทยาศาสตร์เลเซอร์อวกาศ
หนุ่มนักบิน
คอมพิวเตอร์อย่ามายุ่งนะตอนนี้ฉันทำบางอย่างอยู่
คุณกำลังช่วยหุ่นอันธพาลเขาเป็นศัตรูคุณนะ
ใช่แต่ตอนนี้เป็นเธอหมายถึงเธอไม่บอกให้ฉันออกจากดาวดวงนี้เธออยากให้ฉันละลายพื้นผิวดาวอังคาร
ฉันสู้กับโปรแกรมตัวเองไม่ได้หนุ่มนักบินแต่ว่าฉันอยากจะช่วยคุณถ้าคุณทำลายเลเซอร์นี่พวกเขาจะส่งคุณกลับไปดาวอังคารคุณจะไม่ได้ออกจากดาวดวงนี้
อ้ายช่างมันสิ มันได้ผล ฮ่าฉันทำได้โอเคซารีบมาทางนี้และจัดการเลเซอร์อวกาศนี่เร็ว
ฉันว่าทำแบบนี้ดีกว่า
ซานี่ไม่ได้อยู่ในแผน
นี่ไงแผนของเรา ฉันบอกนายว่าฉันจะทำลายเลเซอร์อวกาศ และตอนนี้ก็ทำอยู่นี่ไง
ซา
ฉันว่าพวกเราได้ร่วมงานกันอีกแน่ คุณนักบินอวกาศ ต่อจากนี้ ช่วยพยายาม อย่ามาขวางทางผมด้วยล่ะ
ไม่ใช่ทำดีแล้วจะได้ดีเสมอนี่
โอ้ดูสินี่ใคร นายกล้ามากนะที่โผล่หน้ามาแถวนี้น่ะหนุ่มนักบิน
ที่จริงฉันเป็นคนหยุดเจ้าเลเซอร์อวกาศนั่นเพราะงั้น โทษทีแล้วก็ดีใจที่ได้ช่วย
เข้าใจแล้ว งั้น คราวหน้าก็หาวิธีอื่นนะถ้าอยากจะย้ายไปดาวไหนนะโอเค
หรือแค่นั่นแหละบอกชาวโลกให้ทำดีกับฉันหน่อย
รับทราบรู้เรื่องงั้นถ้าไม่ว่าอะไรตอนนี้ฉันรู้สึกว่าหัวหน้าต้องอยากฆ่าฉันชัวร์ป้าบ
ฉันไม่เข้าใจชาวโลกจริงๆ
ท่านช่วยฟังผมที
ไม่ นายควรฟังให้ดีหนุ่มนักบิน นายควรจะต้องแปลงสภาพดาวอังคาร นั่นคือที่ฉันสัญญากับคุณอเมริกาเอาไว้ ทีนี้เรามีเศษขยะราคาเป็นพันล้านดอลลาร์ตรงที่เลเซอร์อวกาศถูกทำลาย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่านคือเรื่องมัน
ไม่ ฉันอยากได้ยินจากเจ้าคอมพิวเตอร์ของนาย ไม่ใช่นาย เธอโกหกฉันไม่ได้ บอกมาว่าเรื่องเป็นไง
สรุปคือซาทำลายเลเซอร์อวกาศและเข้าควบคุมพวกหุ่นยนต์
เอ้ย ไอหุ่นกระป๋องนั่น ยังไงก็ตาม นายยังต้องประจำการอยู่ที่ดาวอังคารจนกว่าฉันจะสั่งอะไร เข้าใจไหม
ท่านผม
ทั้งหมดนี้คุ้มไหม
ไม่รู้สิแต่การละลายดาวเคราะห์มันไม่ใช่ทางของฉัน
ไม่ว่าจะมองยังไง ทางเลือกของคุณอาจจะทำลายทั้งตัวคุณและอนาคตของชาวบอล
ถ้าพวกชาวบอลอยากจะออกจากโลกเพียงเพื่อเอาตัวรอดงั้นเราก็ไม่ควรได้ไปอยู่ดาวไหนเลย
คุณคิดแบบนั้นจริงเหรอ
ที่ฉันรู้คือวันหนึ่งพวกเราจะยึดครองดาวฤกษ์ได้ แต่ไม่ใช่เพียงเพื่อหนีปัญหาของเรา เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าที่ซาพูดก็คงจะถูก
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร